มีสมาชิก TikTok รายหนึ่งที่ชื่อว่า แอทเดอะจ้าจ๋าซึ่งเป็นผู้พิการได้ออกมาตัดพ้อและโพสต์คลิปวิดีโอขณะกำลังรอเข้าห้องน้ำสำหรับคนพิการ โดยคลิปมีข้อความระบุว่า เราใช้รถเข็นมันจำเป็นจะต้องเข้าห้องน้ำคนพิการ ซึ่งมันมีแค่ห้องน้ำเดียวทั้งห้าง รอนานมาก สรุปเปิดมาเป็นแม่ลูกเดินได้ เด็กโตน่าจะประมาณ เก้าถึงสิบ ขวบ อยากให้เข้าใจความจำเป็นกันบ้างนะคะ ห้องน้ำปกติว่างมากๆเลย เจอบ่อยมากจนพยายามจะไม่ปวดเวลาไปข้างนอกแล้ว เศร้า แฮชแท็ก เดอะจ้าจ๋า แฮชแท็ก คนพิการ หลังจากคลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งบอกว่า เห็นแล้วรู้สึกผิดเลย เราพาลูกไปเปลี่ยนแพมเพิร์สบ่อยๆ บางทีก็นานหน่อย เพราะน้องวัยกำลังซน บางทีต้องให้พ่อเข้าไปช่วยจะได้ไวๆ เธอก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ว่า ไม่เป็นไรเลยค่ะ อันนี้พูดถึงในกรณีที่เด็กคนนั้นโตมากแล้วแบบมากๆแล้วค่ะ เก้าถึงสิบ ปีได้แล้ว ไม่ใช่คนท้องคนแก่หรือว่ามีเบบีน้อยๆนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีคนคิดบวกบอกว่า บางทีน้องอาจจะเป็นเด็กพิเศษก็ได้ คิดบวก เธอจึงตอบว่าไม่แน่ใจเหมือนกันเลยค่ะ อาจจะใช่ ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าทำให้รู้สึกไม่ดี หนูแค่เข้าที่อื่นไม่ได้แล้วค่ะ